สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันศุกร์ที่ 6 สิงหาคม พ.ศ. 2564 บทเรียนวิชาภาษาไทยวันนี้ เราจะมาเรียนรู้เรื่อง ตั้งคำถามจากเรื่องใจหาย เดี๋ยวเด็กๆไปเรียนรู้การตั้งคำถามไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ เด็กๆไปดูเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ ตัวอย่างคุณครูก็จะให้คำตอบเด็กๆ คำตอบตรงนี้ก็คือน้ำใส ทีนี้ให้เด็กๆช่วยกันคิดหาคำถาม เอ๊ะแล้วเด็กๆจะคิดหาคำถามได้ว่ายังไงนะ คุณครูคิดได้ว่า คำถาม ใครเป็นคนคิดที่จะทำบ่อทรายให้ใบโบกและใบบัวเล่น คำตอบก็คือน้ำใส เด็กๆเห็นไหมคะ คำถามตรงกับคำตอบ คำตอบตรงกับคำถาม เด็กๆพอจะเข้าใจไหมคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้ว เด็กๆไปเรียนรู้พร้อมคุณครูเลยค่ะ ข้อที่ 1 คุณครูมีคำตอบมาให้เด็กๆ คำว่ารู้สึกใจหาย แล้วให้เด็กๆช่วยกันคิดคำถาม ไหนใครคิดได้บ้างคะ คุณครูคิดได้ว่าคำถามน่าจะเป็น ภูผาและเพื่อนๆรู้สึกอย่างไร เมื่อต้องจากใบโบกและใบบัว เห็นไหมคะ คำถามก็จะตรงกับคำตอบ คำตอบก็จะตรงกับคำถาม ต่อไปไปดูข้อที่ 2 เลยค่ะ ข้อที่ 2 คุณครูให้คำตอบเด็กๆว่า ไปฝึกที่โรงเรียน ฝึกลูกช้างปางช้างหลวง เด็กๆคิดคำถามได้หรือไม่ เด็กๆช่วยกันคิดนะคะ ไหนใครคิดได้บ้างแล้ว คุณครูคิดได้ว่า คำถามน่าจะเป็น พ่อต้องนำใบโบกและใบบัวไปที่ใด ไปที่ไหนคะในเนื้อหา ไปฝึกที่โรงเรียนฝึกลูกช้างปางช้างหลวง เห็นไหมคะ ตรงไหมคะ ต่อไปไปดูข้อที่ 3 เลยค่ะ ข้อที่ 3 คุณครูให้คำตอบเด็กๆว่า ช่วยให้ทรายเกาช่วยแก้คัน เด็กๆมาคิดคำถามพร้อมคุณครูนะคะ ไหนใครคิดได้บ้างแล้ว คุณครูคิดได้ว่า ใบโบกและใบบัวลงไปนอนถีบทรายขึ้นขึ้นลงลงเพื่ออะไร ตรงไหมคะ คำถามและคำตอบตรงกันไหมเอ่ย ไปดูข้อที่ 4 เลยค่ะ ข้อที่ 4 คุณครูให้คำตอบว่ากำนัน เอ๊ะ คำถามมีว่ายังไงนะ คิดได้ไหมคะ คุณครูคิดว่าคำถามน่าจะเป็น ใครให้เจ้าของช้างมาประชุมกัน ใครคะเด็กๆในเนื้อเรื่อง ลุงกำนันไงคะ ลุงกำนันเป็นคนนัดทุกคนมาประชุมกัน ต่อไปไปดูข้อสุดท้าย ข้อที่ 5 ข้อที่ 5 คุณครูให้คำตอบเด็กๆว่า ลานวัด ให้เด็กๆช่วยกันคิดคำถาม คำถามมีว่ายังไงนะข้อที่ 5 คุณครูคิดได้ว่า ทั้งหมดมาประชุมกันที่ใด มาประชุมกันที่ใดคะเด็กๆ คำตอบก็คือลานวัด ตรงกับคำถามไหมคะ เห็นไหมคะ ตรงกับคำถาม ตรงกับเนื้อหาที่เราอ่านมา วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้การตั้งคำถามและตอบคำถามไปพร้อมคุณครูแล้ว คุณครูก็มีภาระงานให้เด็กๆทำนะคะ เด็กๆไปดูภาระงานได้เลยค่ะ ภาระงานให้นักเรียนทุกคนตั้งคำถามจากคำตอบที่คุณครูกำหนดให้ลงในสมุดภาษาไทย ยากไหมคะ ไม่ยากเลยค่ะ ง่ายนิดเดียวเอง เด็กๆทำเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เด็กๆไปทำภาระงานกันเลยค่ะ สำหรับบทเรียนวันนี้ คุณครูขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ